สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมนายนิติพัฒน์ อินธิบาลครับ ชื่อเล่นชื่อทีม อายุ สิบหก ปี มาจากจังหวัดสกลนครครับ
โอ
อ๋อสิบหกป้
เสื้อที่ใส่มานี่คืออะไรฮะ
ี
เป็นชุดผ้าคามครับผม
ผ้าคลาม
ใช่ครับ
เหรอแล้ว
เป็นผ้าประจำจังหวัดครับผม
โอ้โหสวยนะครูนะ
โอ้โห กริบมากเลย
อืม
วันนี้มากับใครครับทีม
มากับแม่ครูครับผม
แม่ครู
ครับผม
แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะ
คุณพ่อคุณแม่ติดภารกิจที่บ้านครับ ทำนาครับ พอดีที่บ้านฐานะไม่ค่อยดีครับผม
อ๋อที่บอกว่าฐานะไม่ค่อยดีเนี่ยมันขนาดไหน
ก็แบบรายได้ทั้งหมดทั้งครอบครัวก็คือมาจากพ่อเป็นหลักครับผม
เดือนเดือนหนึ่งนี่ได้รายได้อยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ แปดพัน บาทครับผม
สี่คน
ครับผม
โอ้โห แล้วมันมันขาดเหลือยังไงบ้างลูกแต่ละเดือนเนี่ย
ก็มีพอบ้างไม่พอบ้างครับผม
อืม
นะคะแล้วถ้าไม่พอต้องทำยังไงกันที่บ้าน
ก็ทีมก็ได้ใช้ความสามารถตัวเองแบบหาแบบตังมาให้พ่อให้แม่บ้างครับจุนเจือบ้างครับผม
ครับ
อื
อ่า และความสามารถที่ว่านั้นคืออะไรฮะ
ม
เป็นงานศิลปะกับดนตรีครับผม
โอ้ได้ทั้งสองอย่างเลยเหรอได้ทั้งศิลปะได้ทั้งดนตรี
ครับผม ครับ ดนตรีเป็นดนตรีพื้นบ้านครับ มีแคน มีพิณ มีโหวด โปงลาง ปี่ภูไทยครับผม
โอ้โห
อืม จ้างคนเดียวมาทั้งวง เล่นได้ทั้งวง
ไปเริ่มเล่นได้ยังไงครับ
ก็ฟังจาก YouTube ครับ แล้วก็แบบเกิดแรงบันดาลใจอยากฝึกแบบอยากเล่นครับผม
อ่า
ก็เลยซื้อมาหัดเองเลยครับ หัดใน YouTube ครับผม
อ๋อ คือเราฟังแล้วเราก็พยายามแกะตาม
ใช่ครับ
ฝึกหูเล่นตาม
ใช่ครับผม
ตั้งแต่กี่ขวบครับ
ปหกครับผม
อ
โอ้โหื
ม
แล้วแล้วศิลปะที่ว่านี่คือศิลปะยังไงคะ
เป็นภาพวาดขาวดำครับ เป็นวาดผงคาร์บอนครับผม
โอ้โห
โอ
มีค้วามสามารถเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย มันให้อะไรในชีวิตเรา
ก็ให้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในชีวิตครับ แบบว่า เราไม่เป็นตัวนี้เราก็เป็นตัวนี้ครับ แบบอยู่ไหนก็แบบไม่ตายครับผม อยู่รอดครับ
เออโอ้โหจริงเลย
เออดี
จริงเลยลูก
เก่งไว้ก่อน
เออดีดี
เก่งเยอะๆ
คนเรา
ดี
ไว้ก่อน
ให้มีทักษะให้มากนะแล้วก็มีรู้ให้มันลึกรู้ให้มันจริงนะ
ครับ ครับผม
อ่าวันนี้นี่ จะต้องได้เห็นหลายฝีมือแน่เลย
ครับ
ใช่
นะ ก่อนที่จะโชว์ความสามารถความฝันที่อยากได้ไปคืออะไรลูก
ความฝันอยากได้ทุนไปต่อเติมบ้านครับ จะได้แบบแบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับ ไม่ให้แบบทำงานหนักเพื่อหาเงินมาส่งลูกเรียนแล้วก็แบบสร้างบ้านอีกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่เหรอคะ
ครับผม
อ่าโอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับทีม
พร้อมบอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
เรามีโจทย์บางอย่างท้าทายเขาครับทีมครับรบกวนยืนข้างพี่โตครับ ท่านคณะกรรมการครับวันนี้ Super Hundred ขอท้าทีม สร้างสรรค์ภาพสามมิติครับ จะเป็นอย่างไรเรามีตัวอย่างมาให้ชมครับ ทางคณะกรรมการครับนี่คือเฟรมตั้งต้นครับ
อืม คืออะไร
ดูออกไหมครับ
ไม้เหรอครับหรือว่า
กิ่งไม้เหรอคะหรืออะไร
เรานำไม้ไปวางบนเฟรมครับ
ครับ
แล้วให้ทีมสร้างสรรค์ชิ้นงานเป็นสามมิติ แต่จะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับศิลปินเลยครับว่าจะสร้างสรรค์ผลงานอย่างไรเชิญชมต่อครับ
ครับ
นี่คือไม้นะครับเราวางไว้บนเฟรมครับแล้วนี่คืออุปกรณ์ประกอบครับ มีอะไรบ้างอะทีม
ก็เป็นพวกเครื่องเงินเครื่องทองครับผม
อ่า
ต้องร่างโฟมร่างอะไรหมดเลยครับผม
นี่คือร่างก่อนเนาะ
ครับผม
โอ้นี่คือร่างบนโฟมนะครับ ปักอะไรครับ
ยึดไว้ครับเพราะเป็นโฟมสองแผ่นครับผม
โอ้ยึดยึดไว้อ๋อโอเคเข้าใจเพราะสองแผ่นประกบกันนะครับ นี่คือยึดด้วย เทปอีกทีฮะ
ยึดเทปกาวเวลาติดตะปูจะได้แน่นครับผม
อ่า อ่า
ริบบิ้นผ้าริบบิ้นผ้าครับผม
นี่คืออะไรครับ ริบบิ้นผ้าอ๋อนี่ประกอบด้วยริบบิ้นผ้าคือเราใช้สื่อผสมนะครับอะไรได้หมดเลยครับ
คือจะทำอะไรเดาไม่ออก
นี่คือ เราเร่งความเร็วนะครับ นี่คือติดไปเรื่อยๆครับ
โอ้โหละเอียดแน่นอน
โอ้พญานาค
โอ้มีหลายสีครับ
น่าจะใช่
สีเขียวสีแดง โอ้นี่คือแต่งเพิ่มนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่ทำคนเดียวนะเนี่ย
โอ้ยดูสิครับประดับประดาสวยจริงๆ
โอ้โห
ทีมจำได้ไหมว่าวันนั้นใช้เวลาทำงานศิลปะชิ้นนี้นานแค่ไหน
สิบสามชั่วโมงครับ
คุณพระ
ปกติทำสิบคนประมาณ สามสี่ วันครับ
ปกติสิบคนเนี่ยใช้เวลา สามสี่ วันแต่มารายการวันนี้ก็ให้ทำเป็นทีมเหมือนกัน
ทีมเดียว
ทีมมีคนเดียว และชิ้นงานศิลปะของทีมจะออกมาเป็นอะไรจะวิจิตรการตาขนาดไหนครับทีมงานครับขอชมผลงานของทีมครับ คณะกรรมการพร้อมนะครับ
ครับ
ครับ
และนี่คือผลงานสร้างสรรค์ สิบสาม ชั่วโมงของทีมครับ
อะไรอ่ะ
วิจิตรมากวิจิตรมาก
โอ้โห
มันเหมือน
เหมือนพญานาคท่านเฝ้า
โอ้โห
ภูเขา
โอ้โห
เฝ้าเหมือนพระธาตุอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ครับผม จินตนาการของเด็กเขาแบบ
โอ้โห
ไปไกลมากอะนี่สิบหกเองอะ
อ๋อ
คือตอนแรกเราเห็น
ขนลุกอ่ะ
ไม้อะครับก็ยังนึกไม่ออกว่าจะระบายจะเพ้นหรือยังไงนะครับ ศิลปินครับเราต้องการสื่ออะไรในภาพนี้ครับ
ก็สื่อถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับที่มีพญานาคปกปักรักษาครับคุ้มครองอยู่ครับผม
ครับ
เลื้อยตามแบบอย่างนี้ครับผม
เพื่อคุ้มครองแล้วก็ดูแลพระธาตุซึ่งประดิษฐานอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่ครับผม ครับผม
โอ้โห
โอ้ยตายแต่แล้ว
ตรงไหนที่เรียกว่าภูมิใจสุดครับที่สร้างสรรค์ออกมา
ตรงนี้ครับผม
ครับ
ส่วนหัวส่วนเศียรครับผม
อืม ตั้งชื่อชิ้นงานนี้ว่า
ศรัทธาครับผม
ศรัทธาครับ
ว้าว
ชิ้นงานนี้ก็สร้างขึ้นจากความศรัทธาของศิลปินเช่นกันนะครับยอดเยี่ยมมากครับทีมครับ
ใช่ครับผม
ทีมงานครับเชิญครับ ทางคณะกรรมการครับได้เห็นความสามารถด้านศิลปะของทีมไปแล้วลำดับต่อไปครับจะเป็นความสามารถด้านดนตรีครับ ทีมจะมาในภารกิจสุดท้าย กับโชว์พิเศษเพลงของครูเต้ยอภิวัตรอยู่บ่ได้ครับ
คิดฮอดเจ้าเธอเด้ คิดฮอดเจ้าสิตาย ใจไอ้ห่างสลาย คือสิตายเจ็บหลาย หูบ่ เจ้าบ่หวนคืนมา แต่น้ำตาอ้ายไหลย้อยย้อยได้แต่ท่าแต่คอย หากได้ฟังเพลงนี้กลับมาก่อนได้บ่ บ่นอ ลมหายใจของอ้ายคือเจ้า ขาดเจ้าไป นะนี่มันลมหายใจคือจังสิตายขาดเจ้าอ้ายอยู่บ่ได้ หักเจ้าหลาย หากได้ฟังเพลงนี้กลับมาก่อนได้บ่ นอ ลมหายใจของอายคือเจ้า ขาดเจ้าไป แล้วนี่บ้านลมหายใจก็จังสิตายขาดเจ้าอายอยู่บ่ได้ หากเจ้าหลายขาดเจ้าอายอยู่บ่ได้หากเจ้าหลาย
โอ้โห
โอ้โห ทีม ความสามารถหลากหลายจริงๆครับ ทางคณะกรรมการครับ เด็ก สิบหก คนนี้มีความสามารถที่หลากหลายมากและโดยส่วนใหญ่เรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
อืม
ทั้งสามท่านครับรู้สึกยังไงกับน้องทีมครับ
โห รู้สึกทึ่งมากเลยลูกทีม สิ่งที่ทีมเป็นเนี่ยเหมือนกับที่ทีมบอกอะบอกพอมันเป็นได้หลายหลายอย่างเนี่ยมันไม่มีทางอดตายอะ คนแบบนี้อยู่ตรงไหนก็รอดเพราะอะไรลูกไอ้กว่าที่หนูจะเป็นทุกอย่างได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าหนูจู่ๆเก่งไงสิ่งที่มันบ่งบอกเลยอะไร
ครับผม
เราเป็นคนขวนขวายอะรักษาสิ่งนี้ของตัวเราไว้นะลูกนะเอาไปใช้ในทุกอย่างในชีวิตของหนูและที่สำคัญบอกเลยว่า หนูได้ลูกค้าแล้วลูก คนคนนั้นคือครูครูจะสั่งของของหนูทุกอย่างเลยไอ้ที่หนูทำมามันสวยงามมากจริงๆขอบคุณกับ
ครับขอบคุณ
ความสามารถที่หนูฝึกฝนขึ้นมานะลูกนะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ทางคณะกรรมการครับความฝันที่ทีมมา Super Hundred วันนี้ครับคือที่บ้านเนี่ยทรุดโทรมไปเยอะแล้วครับน้องก็เลยอยากจะมาของงบประมาณเพื่อซ่อมแซมบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ครับทั้งสามท่านครับ
แม่นะ
อยากจะต่อให้สักสามชั้น
จริงถ้ามีมือหลายมือจะแบบผ่านผ่านผ่านไปอย่างเงี้ย พวกเราทั้งสามคนให้
ผ่าน
ผ่านค่
ผ่านครับ
ครับ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ทีมครับ
ครับ
เราเป็นคนที่มีความรักมี passion ในดนตรีและศิลปะเป็นคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง
ครับผม ครับ
นม Dutch Mill Selected อยากจะสนับสนุนความฝันของทีมนะครับขอมอบงบประมาณให้ทีมไปซ่อมแซมบ้านนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทจากนม Dutch Mill Selected ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้งบประมาณไปซ่อมแซมบ้านแล้วครับ คิดว่าใครจะดีใจไปพร้อมๆกับเราครับ
พ่อกับแม่ครับผม
มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อและแม่ พูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูก
แม่ทีมเอ็ดได้ละเด้อทางงานและเงินทีมสิหามาซอยทีมเอ็ดได้แล้ว ก็สิซอยพ่อแม่ได้เต็มที่ครับสิดูแลพ่อแม่ไปตลอดครับผม
ขอบคุณมากครับทีมครับ
ครับผม
และวันนี้พี่ๆจากนม Dutch Mill Selected มีความฝันพิเศษแถมให้ทีมด้วยครับหันไปมองนั่นนะครับ เดินหน้าสามเก้าครับ เอามือปิดตาไว้ครับ พี่ๆทีมงานครับขอความฝันแถมครับ ทีมครับ เอามือลงแล้วหันมามองได้แล้วครับ
ครับ
นี่
ขอบคุณครับ
เพื่อสนับสนุนความมุ่งมั่นทุ่มเทและเต็มเปี่ยมไปด้วย passion ของทีมนะครับ พี่ๆจากนม Dutch Mill Selected ขอมอบนมให้ทีม ดื่มฟรีตลอดทั้งปีครับ
ขอบคุณครับผม
อัจฉริยะเกินร้อยที่เต็มเปี่ยมด้วยความสามารถเด็กอายุสิบหกที่เก่งทั้งศิลปะและดนตรี น้องทีมจากสกลนครครับขอบคุณมากครับทีมครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวส่งให้นะครับ
ครับผม
เชิญครับขอบคุณมากครับ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ ห้าพัน บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super หนึ่งร้อย ครับ